โอ้ย อ๋อ ให้กูทำอะไรอ่ะคืออะไรปั่นไฟใช่ปะมันคือให้กูปั่นไฟถูกปะโหเกมเหี้ย มันให้กูทำอย่างงี้โอ้โหยิ่งโง่ๆอยู่โอ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยนี่ใครเนี่ยเฮ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮียอุ้ยมันฟันเฮียมันดาบโยรุเหรอ โอ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยเฮียไม่ไหวแล้วอุ้ยไม่ไหวแล้วพี่จ๋า โอ้ย มาตอนนี้กูเล่นไปแล้วมาครั้งนี้กูเล่นแบบจริงจังแล้วกูเล่นเป็นแล้วรอบนี้ใครเป็นวะมาแล้ว ฆาตกรในรอบนี้คือ ใครอะ เอาคือใครอะนี่มัน อุ้ยเชี่ยแม่งไล่ตัดผมเพื่อนกูเอาเพื่อนกูโล้นเลยเพื่อนกูหัวโล้นเลย เพื่อนกูใส่ตามะแดกเลยเฮียหัวโล้นเลยนะ แอบปันโอ้โหเฮียแม่งยากที่หายเลยแมปเฮียเนี่ยกูทำไงอ่ะ ไม่อันนี้โอ้ ไม่โอเค ไม่เนี่ยโอเคอันนี้ ไม่ จับได้มาเลยแล้ว เชี่ยกูซ่อมได้เครื่องแรกไอ้สัส ปึ๊บปึ๊บนี่ไง สองเครื่องแล้วมาเพื่อนเราสมอลลิงไปสองคนละปั่นเนี่ยคนเดียวเลยนะนี่กระนุยหมาจัดไอ้สัตว์เล่นโคตรยากเลยเกมเฮียอะไรวะเนี่ย เชี่ยกูเห็นตัวเฮียผ่านหน้ากูไม่รู้ตะกี้เนี้ยโอ้ย ไอ้เฮียผ่านเฉย เฮ้ยกูแม่งเดอะแบกจัดนี่ อุ้ย เล่นอีกตาหนึ่งมาแม่งหนุกว่ะไอ้เฮียเนี้ย เอ้าไอ้เฮียรอบนี้กูได้เป็นฆาตกรไอ้สัส อ้าวกูเจอละ โอ้เฮ้ย เฮ้ยแม่งมี skill สวนกูด้วยนี่โอ้ยเฮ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 ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหูแม่งมาล้อหลอกกูงี้เลยเหรอแม่งมึงเกินไปละโอ้ยโอ้โหแม่งลุมยิงกูโหแม่งลุมกู โอ้ยมึงเกินไปว่ะน้องมึงบูลลี่กูเลยเหรอกูฆาตกรนะเว้ยนี่ไงโดนไปดิสัตว์ล่วงไปดิ คุยดิ้นไปดิเฮียมึงจะไปไหน กูถามนี่มึงจะไปไหน หายแล้ว อุ้ย สัตว์มึงเคาน์เตอร์เหรอมึงเคาน์เตอร์เหรอฮะโอ้โหแล้วมันจะฟันใครโดนอ่ะมึงลำอย่างเงี้ย โอ้โห มึงไม่กลัวฆาตกรเลยอ่ะไอ้เหี้ยมันวิ่งใส่อย่างเดียวอ่ะเฮ้ย โอ้ยกูมันไม่น่ากลัวเลยเหรอวะ กูแพ้เนี่ยไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยแม่ง